อยู่แดนนรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะ จับมาตรงนี้เลยลงบัญชีแล้วก็นี่หัวกะโหลกด้วยข้างในก็เป็นพวกถ้ำ ลาวาอะไรประมาณนี้นะโอ้เจอเสือตะคุบ นะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้ผมจะพาดูแบบรอบๆเลยนะฮะ นี่นะครับเอารอบๆเลยงานเขา สวยงามมากเลยนะครับเนี่ยฮะเอาเริ่มตั้งแต่กระทะทองแดงนี่เลยนะครับเนี่ยเดินมาเลย นี่นะฮะเป็นหัวนกมั่งหัวหนูมั่งนะฮะอันนี้หัวกวาง นะครับ หัววัวหัวควายนะครับอันนี้หัวปลา นะครับ อันนี้หัวเสือหัวแมวอะไรประมาณนี้หัวเต่านะ นะฮะอันนี้เป็นเต่า สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะ ตัวนี้เป็นกระต่ายนะครับ เป็นลูกเจี๊ยบเป็นนกเป็นพญานาคครับเป็นกิ้งก่า นะครับเป็นงูนะฮะ นู่นเป็นกุ้ง เดี๋ยวตรงนี้เอารอบๆตรงนี้ก่อนเป็นกุ้งให้ดูครบๆนะฮะ เป็นปลานะครับ จระเข้ เป็นแพะ แล้วก็ เป็นช้างนะครับแล้วก็เป็นลิงนะครับโอ้โห มีครบแล้ว เอฟ ซี ดูนะครับเป็ดนะฮะสูงมากเลย สูงประมาณก็ ยี่สิบเมตรได้นะครับ สองตนนะครับสองตัวเนี่ยโหใหญ่มากลิงยาวแบบๆเลย เอฟ ซี ดู ซูมมาใกล้ๆ นะครับ มีประมาณนี้นะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ด้านนี้ก็โอ้โห ไม่รู้จะโดนเซ็นเซอร์หรือเปล่า นะครับ ก็เป็น พิธีกรรมกำลังทรมานนะครับเนี่ยครับ นกแร้งนกกาจิกโอ้โห ประมาณนี้เลย นะ นี่ อาจจะอาจจะน่ากลัวบ้างนะนี่นะครับ ให้ดูกันยาวๆประมาณด้านหลังเนี่ยฮะ ไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่าครับ <laughs> ผมต้องถ่ายไวๆหน่อยเพราะว่าตรงสถานด้านนี้จะค่อนข้างที่จะโหดร้ายนิดนึงเดี๋ยวผมถ่ายเป็นรูปนิ่งผมไม่รู้ว่า จะลงคลิปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราดูแบบ อ่า ทางนี้ก็คือเป็นรูปปั้นนะครับรูปปั้นความสวยงามประติมากรรมนะครับแต่ว่า อาจจะมีความรุนแรงบ้างนิดหน่อยนะครับ สวยงามมากเดี๋ยวประมาณนี้เลยนะครับแต่บาง บางที่ผมก็ต้องแพนกล้องไปนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะฮะเป็นความรุนแรงนิดหนึ่งครับประมาณนี้เลย นะครับ ถ่ายไวๆหน่อยพอถ่าย อ่ะดูโดยรอบๆอ่ะไฮไลท์คือด้านหลังนี่เลยนี่ต้นงิ้ว ก็เตรียมตัวนะครับระวังใครทำชั่วแล้วต้นงิ้วเนี่ยฮะ นะครับสวัสดีครับข้างล่างมีโอ้มีสุนัขคอยกัดแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโดนเซ็นเซอร์เอา เอฟ ซี เดินกันไปเรื่อยๆนะนู่นองคุลิมาแน่ๆเลยนู่นไง นะครับ เข้ามาเรื่อยๆก็จะเป็นน่าจะเป็น ปีนักษัตริย์นะครับต่างๆนะ เอฟ ซี จวดฉลูขันต่ออะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะครับเสือนะครับ